สวัสดีค่ะ วันนี้วีวี่ News จะพามาเปิดประวัติแอนสิเรียมภักดีดำรงฤทธิ์นะคะ แอนสิเรียมภักดีดำรงฤทธิ์มีชื่อแรกเกิดว่าวิรินกิฟสัน เกิดเมื่อวันที่ 14 ตุลาคม พ.ศ. 2514 ภูมิลำเนาเป็นคนกรุงเทพมหานคร บิดาเป็นชาวอเมริกัน มารดาเป็นชาวไทย ชื่อจิรวัฒน์ภักดีดำรงฤทธิ์ แอนสิเรียมเป็นลูกสาวคนโตในจำนวนพี่น้องสองคน เธอมีน้องชายชื่ออุกฤษ กิฟสัน จบการศึกษาระดับปริญญาเอก พุทธศาสตร์ ดุษฎีบัณฑิต มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะคะ สำหรับแอนสิเรียมภักดีดำรงฤทธิ์นะคะ ด้านชีวิตในวงการบันเทิง แอนสิเรียมเริ่มเข้าสู่วงการจากการเป็นนางแบบแฟชั่นในนิตยสารวัยรุ่น และเดินแบบจนมีชื่อเสียงเป็นที่นิยม เนื่องจากมีหน้าตาน่ารัก เพราะเป็นนางแบบลูกครึ่งไทยอเมริกัน ขณะนั้นเธอเรียนอยู่ที่พาณิชยการสันติราษฎร์ จากนั้นแอนสิเรียมเข้าสู่วงการภาพยนตร์ โดยการชักนำจากไพโรจน์สังวริบุตร ซึ่งเป็นผู้ตั้งชื่อสำหรับใช้ในวงการแสดงให้โดยชื่อสิเรียมเป็นชื่อเมืองหนึ่งในพม่า ซึ่งเป็นถิ่นที่มีสตรีพม่าลูกครึ่งโปรตุเกสอยู่ มีความหมายว่าสิ่งอันนั้นเป็นที่รัก ที่ครอบครองความมั่นคง นำมารวมกันภักดีดำรงฤทธิ์ ซึ่งเป็นนามสกุลของมารดานั่นเอง แอนสิเรียมได้รับความนิยมเมื่อปีพ.ศ. 2532 ถึงปีพ.ศ. 2537 เธอแสดงภาพยนตร์เรื่องแรกเรื่อง รักซึมลึก พ.ศ. 2530 นะคะ คู่กับบิลลี่โอแกน ปัจจุบันเธอผันตัวเองมาทำธุรกิจส่วนตัว เป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายการตลาดบริษัทไบโอคอสกรุ๊ปจำกัด ด้านชีวิตส่วนตัวแอนสิเรียมเคยคบหาดูใจและสมรสกับนักแสดงศิลปินชื่อดังบิลลี่โอแกน หลังจาก ที่ทิ้งคู่เคยแสดงภาพยนตร์เรื่อง หลังจากที่ทั้งคู่นะคะเคยแสดงภาพยนตร์เรื่องรักซึมลึกและแสดงคู่กันมา7เรื่องจนเกิดความรักจนกระทั่งตัดสินใจใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน หลังจากนั้นประมาณ1ปีทั้งสองมีบุตรสาวด้วยกัน1คนชื่อน้องนนนี่ ณนนนีโอแกน จนลูกสาวอายุได้3 ขวบนะคะ ทั้งคู่ก็ตัดสินใจหย่าร้างแยกทางกัน ต่อมาปีพ.ศ. 2548 แอนสิเรียมเข้าพิธีแต่งงานครั้งที่2กับจาริศ แสงชูโตเจ้าของบริษัทโปรดักชั่นเฮาส์ ผลิตโฆษณาและได้แยกทางกันเมื่อตุลาคมพ.ศ. 2551 หลังจากนั้นในเดือนมิถุนายนพ.ศ. 2557 แอนสิเรียมได้เข้าพิธีแต่งงานเป็นครั้งที่3กับแอนโทนี จัสตินเทตนะคะ นักธุรกิจชาวอังกฤษที่ประเทศอังกฤษ ซึ่งทั้งคู่ก็ครองรักกันมาอย่างเรียบง่ายมากนะคะ จนมาถึงทุกวันนี้ ปัจจุบันแอนและลูกสาวได้ย้ายกลับมาอยู่เมืองไทยถาวร ส่วนมากจะใช้ชีวิตอยู่รีสอร์ทของตนเองที่จังหวัดชลบุรี เมื่อมีงานก็จะตีรถเข้ากรุงเทพและทำเอาแฟนๆฮือฮาไม่น้อย เพราะพักหลังเธอขยันจัดเต็มอวดหุ่นสุดเซ็กซี่ให้สาวๆ ได้แอบอิจฉากันไปตามๆนะคะ ผลงานละครโทรทัศน์ของแอนสิเรียมนะคะ เมื่อปี 2532 ก็มีเรื่องแต่งกับงานรับบทเป็นดาหวัน ตำรับรักรับบทเป็นบังออนสุวรรณีวงเล็บเล็กนะคะ ปริศนาของเวตาลนางวิทยาธรอยู่ใต้มหาสมุทร ปี 2533 อุบัติเหตุรักรับบทเป็นวิษณีสุริยาทิต ปีศาจแสนกลรับบทเป็นชัชรี ปี 2534 ความรักของคุณฉุยรับบทเป็นดาริกา ละอองดาวรับบทเป็นละอองดาวเบญจรงค์แตนเจ้าหญิงละอองดาวนพดล แม่หญิงรับบทเป็นหม่อมเจ้าหญิงอุณาโรมรังสีออนอิสลา ปี 2535 พรพรหมอลเวงรับบทเป็นตันหยงนาคลง ละครสั้นชุดปากกาทองตอนรู้ตัวเมื่อจะตายรับบทเป็นแอนสิเรียม ปี 2536 วันนี้ที่รอคอยรับบทเป็นจันแรม ปี 2537 ทวิภพรับบทเป็นมณีจันทร์มโนวัน และศิลามณีรับบทเป็นเจ้าหญิงแสงฝางงามแสนหลวงแม่เลี้ยงนะคะ แล้วก็ปี 2538 ความรักของคุณฉุย2รับบทเป็นดาริกา ปราสาทสีขาวรับบทเป็นอันดามัน ปี 2539 111 รับบทเป็นตองหนึ่ง พันหนึ่งราตรีตอนรักอลเวงรับบทเป็นเจ้าหญิงบูดู ปี 2540 ดวงใจพิสุทธิ์รับบทเป็นชินานางอาช้าง สัมปทานหัวใจรับบทเป็นรัตวัน พานิชสมบูรณ์รักวงเล็บวัน ปี 2541 ไฟลิษยารับบทเป็นเรืองระดารัตนวัน อย่าลืมฉันรับบทเป็นสุริยาวดีอุทัยเรือง พ่อปลาไหลรับบทเป็นจันทนี ปี 2542 เกิดแต่ชาติปางไหนรับบทเป็นมุทิตา เมียหลวงรับบทเป็นด็อกเตอร์วิกันดา พันภากร ละครเทิดพระเกียรติชุดใต้แสงตะวันตอนวันเกิดของพ่อรับบทเป็นกฤษณา ปี 2543 สโหนบานเช้าคัดขาวบานเย็นรับบทเป็นคุณหญิงสโหน ประกาศสิทธิ์เงินตรารับบทเป็นชารอน อุบัติรักจากฟากฟ้ารับบทเป็นชารีนฤบดินทร์ ปี 2544 ยอดปรารถนารับบทเป็นหนึ่งฤทัย แม่เลี้ยงคนใหม่รับบทเป็นภักจิลา ไฟน้ำค้างรับบทเป็นพระพรา ปี 2545 สามวัยอลเวงรับบทเป็น ทับทิม สุสานคนเป็นรับบทเป็นคุณนายลั่นทม ถามฟ้าหารักรับบทเป็นทินมณี ต้นรักดอกงิ้วรับบทเป็นเกลียวเกต ปี 2550 เหตุเกิดในครอบครัวรับบทเป็นปัทมาภรณ์ ปี 2552 แม่หญิงรับบทเป็นหม่อมมาลัยพันธ์หลังศรี ปี 2561 เสน่หามายารับบทเป็นอิสลาเลิศวรรณา วิมานจอเงินรับบทเป็นรุ่งระวี ปี 2562 หัวใจศิลารับบทเป็นคุณนายสีดาฤทธินาถโกศล คลับไฟเดย์เดอะซีรีส์ 11 ตอนรักล้ำเส้นรับบทเป็นบุหงา สะใภ้โตเกียวรับบทเป็นกนกกุล ดาวหลงฟ้ารับบทเป็นมาลาตี ปี 2563 พรหมพิศวาสรับบทเป็นนันทิดา มายาเสน่หารับบทเป็นเมธินี สายลับลิปกลอสรับบทเป็นมาดามจี ผู้จัดละครในปี 2561 นะคะ เสน่หามายา ผลงานภาพยนตร์ปี 2530 รักซึมลึก ปี 2531 เท่แต่ 5 แต้ม ปี 2533 สุดหัวใจเลยนะ ทหารเกณฑ์กิบกับ ปี 2534 ด้วยรักไม่รู้จบ วิมานมะพร้าว แฉะแฉะแฉะ เจอแจ๋วแหวว อยากบอกให้รู้ว่ารัก ปี 2535 บนถนนคนนอนเปล ยุ่งดะมะดอง วิ่งหน้าตั้งก็ยังรักเธอ ปี 2536 กองร้อย 501 ริมแดง ความรักของคุณฉุยภาค 2 ปัญญาชนคนกะลึง กอดคอกันแหวว ชะแวบแอปปิง ปี 2546 สืบจากศพ รางวัลเมขลาก็จะมีปี 2537 ละ สาขานักแสดงนำหญิงดีเด่นจากละครทวิภพ รางวัลเกียรติคุณ รางวัลเทพทอง ประเภทบุคคลดีเด่นด้านวิทยุโทรทัศน์ประจำปี 2544 จากสมาคมนักวิทยุและโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ รางวัลเทพทอง ปี 2549 รางวัลผู้หญิงอิสระจากสมาคมส่งเสริมสถานภาพสตรีในอุปถัมภ์ โดยได้รับพระราชทานจากพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาส ณ วันที่ 17 มกราคม 2551 วัดสิเลียมพุทธาราม บ้านสังกัดตำบลสำโรงพลัน อำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษ รางวัลเชิดชูเกียรติผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา รางวัล CEO Award ประจำปี 2556 จากนิตยสารมีแมกกาซีน รางวัลบุคคลดีเด่นประจำปี 2558 รางวัลสยามนาคราชประจำปี 2562 รางวัลศิษย์เก่าดีเด่นประจำปี 2562 แล้วก็ทูตสเปเชียลโอลิมปิกประเทศไทย รางวัลดาราสนับสนุนหญิงดีเด่น ประเทศจีนนะคะ จากไทยแกรซี่อวอร์ด 2020 Best Sup ผลงานพิธีกรก็จะเป็นอดีตพิธีกรรายการ 777-409 ทางช่อง 7 นะคะ อดีตพิธีกรรายการเกมแก้จนช่อง 5 อดีตพิธีกรรายการระเบิดเถิดเทิงช่อง 5 อดีตพิธีกรรายการ Health Station ทางช่อง ITV อดีตพิธีกรรายการชิงช้าสวรรค์ทางช่อง 9 อดีตพิธีกรรายการผู้หญิง .com ช่อง 5 บทบาทในรายการโทรทัศน์ปัจจุบันกรรมการรายการดวลเพลงชิงทุน ทางช่องวัน 31 นะคะ ปี 2562 สำหรับ IG ก็จะเป็น IG แอนสิเรียมภักดีนะคะ แอนสิเรียม @แอนสิเรียม สำหรับแอนสิเรียมนะคะล่าสุดนะคะงดงามมากใส่ชุดไทยทำบุญทอดผ้าป่าที่วัดสิเลียมพุทธารามนะคะ เป็นนักแสดงสาวที่เห็นภาพนะคะชอบไปทำบุญเรื่อยๆสำหรับแอนสิเรียมโดยล่าสุด แอนสิเรียมก็ได้ไปทำบุญนะคะทอดผ้าป่าที่วัดสิเลียมพุทธารามอำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งเป็นวัดที่แอนสิเรียมเป็นโยมอุปถากอยู่นะคะโดยแอนสิเรียมก็ได้โพสต์ภาพบรรยากาศการทำบุญทอดผ้าป่าเพื่อหาทุนสร้างศาลาพักศพ ซึ่งเต็มไปด้วยชาวบ้านมากมายที่มาร่วมทำบุญและภาพของแอนสิเรียมนะคะที่สวมชุดไทยดูงดงามรวมถึงมีสีหน้าที่อิ่มบุญสุขกายสุขใจ พร้อมกับได้เขียนแคปชั่นลงอินสตาแกรมไว้ว่า วันนี้ทำบุญทอดผ้าป่าเพื่อหาทุนสร้างศาลาพักศพ ณ วัดแอนสิเรียมพุทธาราม ขอผลบุญกุศลที่ทำในครั้งนี้ส่งผลให้กัลยาณมิตร ผู้ร่วมสมทบทุนทำบุญทุกท่านมีแต่ความสุข มีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ และขอขอบคุณทุกท่าน ที่ได้ร่วมทำบุญในครั้งนี้ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ วัดสิแฮชแท็กวัดสิเรียมพุทธารามแฮชแท็กแอนสิเรียม อันนี้ก็เป็นภาพล่าสุดของคุณแอนนะคะที่ได้ ไปทำบุญนะคะทำบุญทอดผ้าป่า ที่วัดสิเรียมพุทธารามอำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษนั่นเองนะคะสำหรับใครที่ ติดตามคุณแอนนะคะจะติดตามคุณแอนได้ทางนะคะ ทาง อินสตาแกรมของคุณแอนสิเรียมนะคะ สวัสดีค่ะ